พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับ ผมโคชเป้งนะครับ สาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะให้ออกกำลังกายกันที่บ้านเนี่ยนะฮะแต่เป็นการออกกำลังกายแบบ slide board นะครับ slide board ก็คือเป็นอุปกรณ์หนึ่งของการออกกำลังกายที่จะทำให้เป็นพื้นลื่นๆอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆคือเราก็สามารถทำได้นะฮะก็อาจจะเลือกใส่ถุงเท้านะครับหรือว่าเป็นผ้าผ้าคีริ้วมารองเท้าผ้าขนหนูอะไรก็ได้นะครับกับพื้นที่มีความลื่นสักนิดหนึ่งโดยวันนี้ผมจะมาแนะนำท่าฝึกกล้ามเนื้อท้องแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกนะครับอ่ะเรามาดูท่ากันเลยดีกว่า จริงๆคือหลายคนอาจจะคุ้นเคยนะครับมันเป็นท่าออกกำลังกายเขาเรียกว่า mountain climber ก็คือเป็นเหมือนเอ่อการปีนเขานะครับแต่ทีนี้เออมันอาจจะ เร็วแล้วก็แรงเกินไปสำหรับใครบางคนทีนี้เราเริ่มมาฝึกพื้นฐานนะครับก็คือเราจะใช้การสไลด์เนี่ยเป็นการผ่อนแรงคือแทนที่ว่าจะต้องยกขึ้นมาตรงๆอย่างนี้เนี่ยให้เป็นการก้าวแบบลื่นขึ้นมาแทนนะครับแล้วก็สลับขากัน นะครับ อ่าเป็นแค่นี้ก่อนทีนี้เออเวลาเราทำเนี่ยคือเราต้องเริ่มเซตตั้งแต่ช่วงบนนะครับก็คือทำให้กล้ามเนื้อแกนกลาง เนี่ยมันถูกนำมาตั้งแต่หัวไหล่เลยจนถึงสะโพกเนี่ย ฉะนั้นช่วงบนเนี่ยก็คือ วางตำแหน่งมือให้ถูกต้องก่อนนะครับคือถ้ามือมันอยู่ไกลเกินไปเนี่ยเราก็จะทำได้ยากนะครับให้ข้อมือข้อศอกหัวไหล่ตรงเป็นแนวเดียวกัน นะครับแล้วอย่าให้สะบักยุบสะบักยุบคือแบบนี้ อ่าสะบักบีบเข้าหากันไหล่เข้ามาใกล้หูงี้ไม่เอากดไหล่ลง ดันแขนไกลตัวอ่าดูภาพนะครับ คือถ้าอันนี้คือยกบ่าอันนี้คือบีบสะบักเข้าหากันฉะนั้นเรากดไหล่ลงแล้วก็ยื่นแขนไปด้านหน้า นะครับคืออย่างนี้มันบีบเข้าหากันเราพยายามผลักมือของเราไปให้ไกลที่สุดนะครับก็จะเป็นเซตอยู่ท่านี้ อึ๊บขึ้นมาล็อกเอาไว้ครับอ่าถอยขาไปข้างหนึ่งนะครับค่อยๆหายใจลึกๆสลับกัน สลับกันแค่นี้เลยขณะที่ทำอยู่เนี่ยก็คือ เหมือนเดิมอย่าให้สะบักยุบลงมาทำช้าๆก่อนนะครับเริ่มที่สิบครั้งครับทำพร้อมกันนะครับ
โค้ชคว่ำตัวลง ใช้มือทั้งสองค้ำพื้นไว้ แขนตรง ปลายเท้ายันพื้นไว้ ให้ลำตัวลอยเหนือพื้น ขาขวาเหยียดตรง สไลด์เท้าซ้ายขึ้นมา เปิดส้นเท้าขึ้นเข่างอ แล้วเหยียดขาซ้ายให้ตรง พร้อมสไลด์เท้าขวาขึ้นมาด้านหน้า
อ่า ทีนี้ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับใครที่รู้สึกว่าทำท่าเมื่อสักครู่แล้วเฮ้ยมันยากสำหรับฉันแล้วก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อเพิ่มระดับตามไปแต่ถ้าใครรู้สึกว่าทำได้สบายๆก็ลองท้าทายตัวเองนะครับเอ่อสำหรับอันต่อไปง่ายๆเลยเพิ่มความยากคือแค่ทำให้ เร็วขึ้นนะฮะอ่าเดี๋ยวเราลองดูทำให้เร็วที่สุดนะครับ อ่ายี่สิบครั้งนะครับเต็มตัว พร้อมกันครับ
โค้ชทำท่าเดิมแต่ทำในจังหวะที่เร็วขึ้น สไลด์เท้าขึ้นมาด้านหน้า สลับข้างซ้ายขวา เร็วๆ
สำหรับเลเวลต่อไปนะครับเลือกได้หลากหลายแล้วแต่จุดประสงค์เราทีนี้คือแทนที่ว่าจะถอยสลับขากัน นะครับเป็นการ เข้าก้าวเข้ามาแล้วถอยออกไปเป็นขาคู่นะฮะคืออยู่งี้ ชิดก่อนแล้วดึงขึ้นมา อ่าแล้วก็ชิด นะครับเพราะเป็นท่านี้เวลาเรา ขาเหยียบตรงเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าท้องมันต้องเกร็งมากขึ้นเหมือนเป็นท่าแพลง นะครับเดี๋ยวเราลองดูสิบครั้ง
ท่าที่สอง โค้ชทำคล้ายท่าเดิม แต่ตอนจะสลับการสไลด์เท้าขึ้นมา ให้เหยียดขาให้ตรงทั้งสองข้างก่อน แล้วจึงสไลด์เท้าข้างหนึ่งขึ้นมาแบบเดิม โค้ชทำท่านี้โดยสลับข้างซ้ายขวาไปจนครบเซต
อ่าทีนี้เออ เพื่อให้ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องมากขึ้นเนี่ย เราก็จะทำ ขาคู่นะครับอ่าขาคู่ก็คือดึงขึ้นมาเลย งอเข่าขึ้นมาแค่นี้ก่อนถอยออกไปแล้วทีนี้เพื่อให้ได้หน้าท้องมากขึ้นด้วยเนี่ยจังหวะที่ดึงมาเนี่ยคือเราต้องงอตัวนะครับ งอตัวเป็นก้อนกลมม้วนก้นกบขึ้นมา ดึงเข่าหาหน้าอก อยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ถอยออกไปอ่า เวลาถอยออกไปอย่าให้หลังแอ่นนะครับเก่งรักษาตัวไว้ให้ตัวเป็นแนวเดียวกันคือเป็นท่าเตรียมวิดพื้น เดี๋ยวเราลองดูนะครับสิบครั้ง
ท่าที่สาม โค้ชตั้งท่าไว้แบบเดิม ขาทั้งสองข้างเหยียดตรง เปิดส้นเท้าขึ้น ใช้ปลายเท้ายันพื้นไว้ จากนั้นจึงสไลด์เท้าทั้งสองข้างขึ้นมาด้านหน้าพร้อมกัน ให้หัวเข่างอ แล้วสไลด์เท้ากลับไปที่เดิม ให้ขาทั้งสองข้างเหยียดตรง โค้ชทำท่าแบบนี้ไปจนครบเซต
อ่าก็เลือกระดับที่ เหมาะสมกับเรานะครับคือคืออันไหนก็ได้ที่เราทำได้อยู่ในช่วงประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งก็ได้นะฮะ ทำเป็นประจำนะครับหรือว่าเวลาเราทำเนี่ยพยายามให้ทำจนไม่ไหวนับเป็นหนึ่งเซตนะครับ ทำ หนึ่งถึงสาม เซตอาทิตย์ละอย่างน้อยสองวันรับรองว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับ